ไอ้ที่ขึ้นก็ขึ้น ไอ้ที่ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นนะคะเนี่ย นี่ ดินไหลลงมาทางน้ำนี่ ตอนแรกตรงนี้เป็นแอ่งเต็มละ น้ำพามา เต็มละ ฟ้าก็หึ่มหึ่มหึ่มมาอีกแล้วค่ะนี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 7 กรกฎาคม 2567 นี่ บรรยากาศ เขียวชอุ่ม ทางนู้นก็หึ่มมาอีกแล้วทุกคน มืดตึ๊บมาแล้วเนี่ย 4 โมงเย็น อันนี้ 5 โมงสิ 5 โมงเย็นค่ะ นี่น้ำเต็มสระแล้ว นี่เห็นไหมเนี่ย ดีนะลอกไว้ก่อน ถามว่าเก็บน้ำอยู่ไหม อยู่นะ เพราะว่า เห็นไหม เต็มแล้วอะเรียบร้อย ทางน้ำลง สระไม่กว้างค่ะ แต่เต็มอยู่ น้ำใช้ได้ ของอาก็น้ำเยอะละ นี่ติดกัน ของอาก็เต็มลิมิตอยู่เหมือนกัน เห็นไหม เต็มจำนวนปากบ่อที่นี่ไว้ นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรวม ฝนครึ้มมาอีกแล้วเย็นนี้ ตรงนี้เป็นแอ่งเรียบร้อยค่ะ ต้นมันเรา อันนี้เป็นมันเทศ มันสีขาวอะ่ะ นี่ก็จะเหลือแค่นี้ ตรงนั้นก็ดินถมไปแล้วเรียบร้อย ทางน้ำมา เดี๋ยวค่อยปรับปรุงกันใหม่ค่ะ